สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เลือดไหลไม่หยุด นาถยา อดีตสสกรุงเทพมหานคร ทิ้งประชาธิปัตย์ ซบหญิงหน่อย รายงานข่าวจากพรรคประชาธิปัตย์ เปิดเผยว่า ขณะนี้พรรคประชาธิปัตย์ยังประสบกับภาวะเลือดไหลไม่หยุด โดยหลังจากนายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ อดีตสสพัทลุง และนายศิริศักดิ์ อ่อนละมัย อดีตสสชุมพร ทยอยลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคไปแล้ว ปรากฏว่าล่าสุดมีนางสาวนาถยา เบ็ญจศิริวรรณ อดีตสสกรุงเทพมหานคร พรรคประชาธิปัตย์ และอดีตนักแสดงชื่อดัง ได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคไทยสร้างไทย ที่มีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธุ์เป็นประธานพรรค อย่างไรก็ตาม สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ส่วนใหญ่ไม่ได้รู้สึกแปลกใจกับกรณีดังกล่าว เนื่องจากนางนาถยาห่างหายจากการร่วมกิจกรรมของพรรคมานานแล้ว ด้านนางนาถยาให้สัมภาษณ์ว่าตนได้ยื่นลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วเมื่อไม่นานมานี้ โดยย้ายไปอยู่พรรคไทยสร้างไทย และตนยังทำงานในพื้นที่ และจะลงสมัครสสในเขตสะพานสูงต่อไปสำหรับเหตุผลการไปสังกัดพรรคไทยสร้างไทยนั้น เป็นเพราะที่ผ่านมาตนทำงานในพื้นที่ และมักได้เจอคุณหญิงสุดารัตน์ที่มาลงพื้นที่นี้เป็นประจำ ซึ่งเป็นฐานเสียงเดิมของคุณหญิงสุดารัตน์ โดยก่อนหน้านี้คุณหญิงสุดารัตน์เคยชักชวนตนหลายครั้งว่าเมื่อไหร่จะมาทำงานด้วยกัน กระทั่งคุณหญิงสุดารัตน์ได้ตั้งพรรคดังกล่าว และหลายๆอย่างลงตัว ตนจึงย้ายสังกัดมาร่วมงานด้วย ซึ่งตอนนี้ตนได้เปิดตัวการทำงานการเมืองในฐานะสมาชิกพรรคไทยสร้างไทยเต็มตัวแล้ว ไทยสร้างไทยเปิดตัวนาถยาแดงบุหงาเป็นสมาชิกพรรคจ่อส่งเป็นว่าที่ผู้สมัครสสเขตสะพานสูง เจ้าตัวระบุแฟนคลับคุณหญิงสุดารัตน์แน่น แห่หนุนเดินหน้าทำงาน มั่นใจจากนี้มีพลังลุยพื้นที่มากขึ้น เผยนโยบายบำนาญประชาชน สามพัน บาท เสียงตอบรับดี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธุ์ประธานพรรคไทยสร้างไทยแถลงข่าวเปิดตัวนางนาถยาแดงบุหงาเข้าเป็นสมาชิกพรรคไทยสร้างไทยโดยจะเป็นว่าที่ผู้สมัครสสเขตสะพานสูงของพรรคไทยสร้างไทยโดยหลังจากได้ย้ายมาร่วมงานกับคุณหญิงสุดารัตน์แกนนำเคยร่วมกันทำงานในพื้นที่ต่างประหลาดใจพร้อมกับแสดงความยินดีที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพรรคไทยสร้างไทยโดยหลายคนที่ได้ร่วมกันทำงานในพื้นที่พร้อมติดตามมาทำงานที่พรรคไทยสร้างไทยด้วย ส่วนประชาชนในพื้นที่เพิ่งจะทราบข่าวเมื่อวานนี้หลังคุณหญิงสุดารัตน์ลงพื้นที่และไปเปิดตัวโดยนางนาถยายืนยันว่าที่ผ่านมาได้ลงพื้นที่ทำงานมาโดยตลอดแม้ไม่มีตำแหน่งทางการเมืองซึ่งในช่วงสถานการณ์โควิดตนได้ประสานดูแลประชาชนที่เจ็บป่วยจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เชื่อว่าแม้จะอยู่ที่ใดประชาชนจะไม่กังวลกับการย้ายมาร่วมงานในครั้งนี้และจะได้เสียงตอบรับเป็นอย่างดีเนื่องจากคุณหญิงสุดารัตน์ทำงานในพื้นที่โดยเฉพาะเขตสะพานสูงอย่างต่อเนื่องและถือเป็นพื้นที่แจ้งเกิดทางการเมืองของคุณหญิงสุดารัตน์จึงมีฐานคะแนนและบุคคลที่ชื่นชอบรักใคร่คุณหญิงเป็นจำนวนมากเชื่อว่าจะทำให้การทำงานต่อจากนี้มีพลังมากขึ้น ขณะเดียวกันประชาชนในพื้นที่ชื่นชอบนโยบายบำนาญประชาชนซึ่งจากการถ่ายทอดข้อมูลและบอกเล่าถึงความเป็นมาของนโยบายและหลักการต่างๆประชาชนสนับสนุนให้เดินหน้านโยบายอย่างเต็มที่เพราะตอบโจทย์ประชาชนในช่วงเวลาที่ยากลำบากและเป็นการแก้ไขความขัดสนของประชาชนและเป็นสิ่งที่เชื่อว่าจะจับต้องได้เพราะเป็นนโยบายที่เดินหน้าโดยคุณหญิงสุดารัตน์จะสามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้จริงไม่ขัดหลักการงบประมาณ นางนาถยากล่าวว่าจากนี้จะเดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่และหวังว่าการร่วมงานกับพรรคไทยสร้างไทยครั้งนี้พี่น้องประชาชนเขตสะพานสูงจะให้โอกาสอีกครั้งเพื่อร่วมกันสร้างสิ่งที่ดีนโยบายที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนขอคนละมือจากพี่น้องมาร่วมกันสร้างพรรคไทยสร้างไทยให้เข้มแข็ง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ